สวัสดีครับในคลิปนี้จะพามาแลกความทรงจำของราชามังกรนะครับ ความทรงจำของมังกร PLACIDUSAXนะ PLACIDUSAX ที่สลักบนพฤกษาทองนะครับ เราได้ไปฆ่ามันมาแล้วนะ สิ่งที่จะต้อง ได้จากความทรงจำนี้ก็จะมีดาบศิลาราชามังกรนะฮะดาบแทงทำจากศิลานะ สถิตสายฟ้ายุคแรกเริ่มเศษเสี้ยวพลังราชามังกรได้รับความทรงจำนะจะปลดปล่อยพลังที่รุนแรงเหลือล้นนะกับเหล่าทายาทมังกรตัวกระจ้อยร่อยไปชั่วนิรันดร์ทักษะต่อสู้เขาเมคา อัศนีนะฮะ ทำให้ร่างของตัวเองกลายเป็นเมฆสีแดงชั่วคราวเป็นสายฟ้าสีแดงชั่วคราวลอยกลางอากาศแทงด้วยดาบหุ้มสายฟ้ากดค้างเพื่อเพิ่มระยะลอยตัวกลางอากาศนะครับ นี่นะฮะแล้วก็อีกชิ้นหนึ่งก็จะเป็น PLACIDUSAXที่ล่มสลายนะครับเราจะมาแลกดาบก่อนนะฮะดาบศิราราชามังกรผมจะทำการตีบวก10นะครับ การจะใส่นี่ก็ต้องการความแข็งแกร่ง18นะฮะชำนาญถึง37ด้วยกันนะฮะมีน้ำหนัก8นะครับ มีพลังสายฟ้าบวกมาที่59นะนี่เป็นไงครับท่าของเขานะ เปลี่ยนตัวเองเป็นสายฟ้าสีแดงแล้วพุ่งเข้าไปนะครับ แต่ระยะก็ไม่ได้ไกลนะฮะ แต่มันก็ น่าจะใช้หลบได้มั้งฮะเนี่ยถ้าเอาไปใช้ดีๆนะฮะ นี่มาลองดูกันนะครับเป็นดาบแทงนะฮะ แทงก็ช้าช้า เพื่อนๆได้ลองมาแลกแล้วลองมาบิ้วมาด้วยเปล่าครับว่ามันเจ๋งแค่ไหนนะฮะ ผมคิดว่ามันเฉยเฉยเอื่อยเอื่อยพิลึกนะอันเนี้ย แต่ฆ่าบอสนี่สนุกมากเลยนะราชามังกรเนี่ยโอ้โหเป็นบอสลับนะครับ ก่อนที่จะไปฆ่ามาริเกตนะฮะลองมาฆ่ามันดูนะครับเจ้ามังกรตัวนี้ นี่เป็นไงบ้างฮะ โอ้โห ถามว่าเล็งได้ตัวเดียว แต่ว่าเล็งไปยังตัวข้างหลังน่าจะดีกว่านะและให้มันโดนตัวข้างหน้านะฟืดตมนะไม่โดนสักตัวเลย โอ้ยเราใช้ชุดมังกรอยู่นะเราเป็นทายาทนายานะเราอะโอ้โห แต่พอเรากลายร่างขึ้นข้างบนเหมือนกับว่าเราจะไม่โดนโจมตีไม่โดนสอยล่วงลงมานะครับ ก็เป็นท่าหลบได้นะฮะเอาไว้หลบ นี่ เอ้ยเอ้ย ฟืบ ก็สวยงามดีนะฮะเพื่อนๆได้ลองแลกกันมาหรือเปล่าเอ่ย เรามาทดสอบพลังมังกรอีกอันหนึ่งของพาซิดูซักนะครับ นี่พาซิดูซักที่ล่มสลายนะครับ จะเทจากไอตัวนุ่นข้างบนนุ่นเลยนะ ยืนเท่นะ เป็นคาถามนตรามังกรที่ สาดมั่วมากๆเพื่อนๆได้เอาไปใช้กันไหมฮะไปยิงใครมั้งครับโหเล็งไม่เคยจะโดนเลย มาเลยเพื่อนโดดมาโอ้โหน้ำหนักเยอะนั้นเนี่ยเอาไปเลยเล็งตัวเรียบร้อยไม่ถึงด้วยนะอ้าวโดนสอยล่วงด้วยนะเนี่ยกลายเป็นว่าเป็นมนตราที่ ขณะยิงโดนสอยได้ด้วยนะครับ ฟู ด แต่ถ้าเราไล่ไประยะหนึ่งแล้วมันจะไม่ตกมาฮะโอ้ไล่ทีเดียวนะครับตายไปเลยนะ เรียกว่า โหดใช้ได้นะครับ พลังที่ได้จากความทรงจำของมังกรPLACIDUSAXนะกลายร่างเป็นราชามังกรพ่นปราณสีทองออกจากกลางอากาศนะสามารถใช้ขณะกระโดดได้ด้วยนะฮะนี่คือท่าทีก่อนสิ้นลมหายใจของราชามังกรผู้เคยอาศัยอยู่ณมิติเวลาชั่วนิรันดร์นะครับ เดี๋ยวขอมาอยู่บนหลังเต็นท์นะฮะแล้วดูซิว่า ยืนยิงบนหลังคาอย่างที่เขาว่าได้ไหม ฟี อันนี้ศาสตร์มั่วนะศาสตร์มั่วนะเสาเต็นท์ไม่ไหม้นะครับ ยิงยังไง ตายไปเรียบร้อยอ่ะมีใครมาหาเราเลย พอเรายืนข้างบนปุ๊บเงียบกิ๊บ มาดิฮะมาดิฮะ ตรงนี้มีเหยื่อนะ ยิงหมาก็ได้มังกรกับหมาสู้กันฟาบแล้วก็ไม่คิดจะโดนนะโดนไป2ตัวกว่าจะฟาดโดน โอ้ย เพื่อนๆเอาไปยิงอะไรบ้างครับเนี่ยไอตัวเนี้ย <laughs> คือแบบว่า โอ้ย เหงื่อจะเงื้อง่างตอนย้อนมากเลยฮะ แต่มันสวยดีนะ เอาไว้จบเท่ๆได้นะฮะ โอ้โห ไม่มีใครมาหาเราเลยเพื่อนๆมาหาเราทีเราต้องการเหยื่อโอ้โหฟืด เป็นยังไงบ้างน่ากลัวไหม เราเนี่ยคือมังกรที่ไม่สระผมผมแห้งกรังเลย <laughs> ดูซึก็โอ้ยขนาดโดนไล่ขนาดไล่อยู่นะนี่มันยังทุบตกลงมาได้เลยอะ เอาไปเฮ้ยมาทุบค่อยเลย สวยดีนะเอาไว้จบเกมได้นะจบหา ending สวยๆได้นะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะที่เข้ามาชมนะครับสวัสดีครับ